ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ตอน หลวงปู่สวงครองจีวรกลางสี่แยก เงินแบงค์พันปึกเบอเริ่มถูกล้วงออกจากย่ามของหลวงปู่สวงแล้ววางเอาไว้ตรงหน้า โดยที่คนให้และคนรับไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ร้านของเจ๊แดงในวันนั้น ความพยายามที่จะถวายเงินคืนก็ไม่เป็นผล เพราะหลวงปู่ท่านไม่รับคืนแม้แต่บาทเดียว ทิ้งไว้แต่เพียงปริศนาธรรมและความเชื่อที่ว่านี่คือบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมา เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้นยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังและเหตุการณ์หลังจากนั้นที่น่าสนใจยิ่งกว่า วันนี้เราจะมาขยี้ทุกประเด็นมาฟังทุกรายละเอียดกันต่อจากปากของภรรยาพี่อุ่นใจกันแบบเต็มๆเลยครับ
อ่าต่อไปรบกวนคุณพี่แอ๋วแล้วครับคุณพี่แอ๋วแล้วนะครับนะครับ พอ
เอาเลยเล่าไปเลย
เล่าถึงประวัติหลวงปู่สวงที่คุณพี่ได้ประสบพบมาเนี่ยบ้างครับไปด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
จ้าก็ไปด้วยกันนี่แหละจ้ะก็อาพอจะไปที่ไหนก็อาก็ไปเรียกเขาขายเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงในตลาดพี่แอลพี่แอลมานี่ก็เรียกกันก็ไปรีบไม่ได้บอกแฟนบอกอะไรก็ไปจ้ะมากันนี่แหละหลวงพ่อมาตรงศาลานี่แหละวันนั้นมามานอนอยู่ตรงศาลาหลังเก่าหลังนั่นจ้ะ
อ๋อ เหรอครับ ไม่ได้บอกใครนะครับ ครับ อื ม
ไปไหนก็ไปกับอาแหละแต่ส่วนมากกับพวกอานี่แหละสนิทสนมมากก็ไปถูกหวยถูกอะไรก็ถูกด้วยกัน
แต่ว่าตอนที่ไปก่อนที่ท่านจะมรณะละสังขารนั้นไปไหมฮะอยู่ไปด้วยเปล่า
ไปนี่ก็ไปจ้ะไปไปด้วยกัน
ไปค่ะไปกัน
ตอนที่ไม่สบายไปด้วย
ตรง
หมดค่ะ
กันเลยฮะ
กระท่อมตรงนาตรงอะไรไปด้วยกันเจ๊ก็ไปด้วยกัน
อ๋อ โอ้โหใกล้ชิดมาก
จ้ะไป
ไปกันหมดละ
เลยนะครับ
นอนกลางคืน
ค่ะท่านละสังขารนะ
ท้องไร่ท้องนา
อืม
พอไป
เขาโทรมาก็ไปกันหมดอะ
ไม่เจอหลวงปู่ก็จุดธูปเป็นกำกำเนาะจุดแล้วก็หลวงปู่ก็มาจะมาจาก
อืม มาไหมฮะ
มาค่ะมา
ไหน
มานะ
มา
ผมว่าก็ไม่ทุกคนมั้งครับที่จะจุดธูปเพื่อให้หลวงปู่มาเนี่ย
ครับ อ่า
มีที่
คงจะ
ที่คนรู้ที่สนิทจ้ะ
นะท่านก็คงว่าท่านจะมาโปรดก็คือต้องเรียกว่าท่านจะให้ความเมตตานะกับคนนั้น
อาที่อยู่กรุงเทพกับไปเหมือนกันที่ญาติกันอยู่บางบอนจ้ะ
อืมนั่นสิฮะ ครับอืม
แต่ตั้งแต่หลวงปู่เสียนี่ไม่ค่อยเจอกันต่างคนต่างไปจ้ะ
อา ก็จุดธูปบ่อยๆดีครับ
จ้ะ
นะสร้างอะไรที่หลวงปู่ต้องการดีครับ
แต่แต่ก็ว่าจุดธูป หาหลวงปู่อยู่
ไม่ใช่อ่ะหลวงปู่เนี่ยถ้าท่านจะไปไหนไม่มีใครสั่งท่านได้
ที่ศรีสะเกษ
อืมครับใช่
ไม่มีใครสั่งท่าน
ก็ไปเรื่อย
ครับอืม
ได้ท่านจะต้องสั่งเองว่าจะไปไหน
อ่ะ ไป
ครับ
หรือจะไปไหน
ทุกปีอ่ะ
หรือว่าใคร
อืม
จน
จะฝืนเอาท่านไปที่ว่าท่านไม่ต้องการท่านก็ไปไปไม่ได้อะค่ะ ไปไม่ได้เลย
อืม
ที่อยู่
อืม
รถจอดอยู่นี่ท่านจะขึ้นคันไหนท่านก็ขึ้นเลย
ศรีสะเกษ
อืม
เปิดประตูให้คันนี้ท่านก็ไม่ขึ้น
ท่านจะเดิน ขึ้นไปเลยไม่เลือกคัน
ฮะ
ท่านขึ้นคันไหนก็คือคันนั้นโชคออกเลย
อ๋อ
ใช่
จะเป็นไงล่ะครับ
เป็นอย่างนั้นจริง
ท่านผู้ชมครับนี่จากสามท่านนะครับที่ใกล้ชิดมีโอกาสได้ใกล้ชิดหลวงปู่สวงมีโอกาสได้ปรนนิบัติหลวงปู่สวงและพอจะทราบความเป็นมาของหลวงปู่สวงนะครับอันที่จริงเมื่อหลวงปู่สวงนี่มาก่อนท่านชื่อหลวงพ่อใหญ่ นะครับใครจะเรียกหลวงพ่อใหญ่กันนะครับแล้วต่อมาก็เลยเรียกท่านว่าหลวงปู่สวงนะครับขอบพระคุณคุณพี่ทั้งสามมากนะครับ
ๆค่ะหลวงพ่อใหญ่
ค่ะ
ทีนี้มาถึงคุณพี่ผู้ชายนี่นะอย่างไรนี่คนนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับคุณพี่สนั่น
สนอง
คุณพี่สนอง
สนองค่ะโอ้โห
ผมก็แย่ครับคุณพี่สนองนี่คุณเป็นสามีของคุณพี่น้อยนะครับนี่ก็ได้ไปร่วมนะครับไปร่วมเดินทางไปกับคณะของหลวงปู่สวงนะครับไปตามไปปรนนิบัติตามไปอยู่ใกล้ชิดนะครับก็พอมีอะไรที่จะเล่า
เดี๋ยวจะสนอง
เกี่ยวกับหลวงปู่สวงนะให้พวก
เล่าเลย
ทีมงานได้ฟังและเพื่อเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ทราบบ้าง
ที่เห็นเห็นเราเคยสัมผัส
ครับ
ครับเชิญเลยครับ
หลวงปู่กับเราก็ดีทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ครับดีดีแต่ว่าเกิดมาก็ เพิ่งจะเจอครับ
อืม
ครั้งยิ่งใหญ่เลยครับหลวงปู่เนี่ยครับ
อืม
ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ว่าก็ไม่ไม่ไม่ทั่วไปนะครับต้องคนมีโชคจริงๆนะหลวงปู่ถึงจะเมตตาให้นะครับ
ครับ ครับต้องมีโชคจริง ครับครับ
แล้วก็คนคนนั้นมาทำประโยชน์นะครับเกี่ยวกับวัดหรือเกี่ยวกับเกี่ยวกับท่านนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อืม ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
คุณพี่ท่านนะครับก็คงคุณพี่อุ่นใจนะครับนี่ครับ
ที่อุ่นใจ
ห้าบุคคลสำคัญที่เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่สวงพอจะทราบประวัติหลวงปู่สวงได้ดีครับเชิญคุณพี่เลยครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
อ่ามีอะไรไหมครับที่ว่า
อ่า หลวงปู่ก็ผมก็เมื่อก่อนเนาะครับเคยขับรถให้ท่าน
เกิดความศรัทธา อ๋อเคยขับรถให้หลวงปู่สวงด้วยโอ้ครับครับแหม
อ่าท่านขึ้นรถผมเลยอ่าได้ขับให้
มีบุญมากเลยนะครับ
ครับอ่าขับไป กรุงเทพไปที่บางบอนอ๋อขับรถเข้าไปกรุงเทพ
โอ้ไปที่บางบอน ครับ
ครับเราไปเจอไฟแดง
อืม
ครับเจอไฟแดงไฟ ไฟแดงพอดีไฟไม่เขียวสักทีทีนี้หลวงปู่หลวงปู่ก็ลงจากรถไป
อืม ครับ
โทษนะฮะไปเอาห่มผ้าข้างนอก
ฮะครับ
อ่าที่ที่ผมจำได้นะ
ครับครับ
ครับจำไปห่มผ้า
คนมีคนเห็นไหมคนนอกเห็นไหมเห็นหลวงปู่ไหม
เห็นครับเห็นครับรถติดเลย
ไปมาเห็นเห็นหลวงปู่เลย
ครับ
โอ
รถข้างหลัง้ติดจราจรก็ยืน นิ่งอยู่ท่านก็ห่มผ้าห่มอะไรเรียบร้อยแล้วขึ้นมา แล้วก็ไฟถึงเขียว
อืม โอ
นี่นี่ผม้เห็นอันนี้ครับ
นี่ ทานโทษนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับผมที่ยินมารู้สึกจะยินอย่างคุณพี่ทวียังไงบอกว่า ท่านเข้ากรุงเทพในวันนั้น จะรถติดหรือรถไม่ติดแต่ว่าท่านปวดปัสสาวะนะครับ
ครับครับครับผมถูกต้องอันนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าท่านลงไปเลยครับ
ถูกต้องครับอ่าเนี่ยครับ
ท่านลงไป
ครับครับลงไปเลย
ถ่ายตรงนั้นนะครับ
ครับ
ลงไปฉี่
ผมว่าคงไม่มีคนเห็นหรอกครับ
อ่า ครับ
ไม่ไม่เห็นค่ะ
ฮะ
ไม่มีคนมองดูหลวงปู่
คนมีบุญถึงจะได้เห็นนะครับผมว่า
ครับครับ
เออโอ้นี่ก็เป็น
ครับ ครับ
อภินิหารแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะครับของท่านอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็กลับมาที่วัด ที่วัดทีนี้ช่วงคนถูกหวยกันเยอะๆ
ครับ
ผมก็ได้อยู่กับตู้เงินหลวงปู่ก็นั่งตรงนี้ผมก็เป็นคนเอาซองยัดใส่ตู้ตู้นี้เต็มเลยหลวงปู่ก็นั่งคนก็มาแน่นไปหมดเลยวัดวา
อืม อืม อืม
ไก่หมูหมาไม่ได้อยู่เลยมีแต่คนเต็มไปหมด้
<laughs> โอ นะฮะอืม
นะครับผมก็อยู่กับหลวงปู่ นะครับ
ผมเดินทางเข้ามาที่วัดทำนองนี้จากปากทางผมนะระยะปากทางเข้ามาที่แม่ทางไปลุกลังนี่แค่กิโลกว่าๆเองนี่ถูกหวยกันเยอะๆนี่น่าจะเป็นลาดปูหรือลาดยางมะตอย
ครับ ครับ
นะครับเป็นทางดีนะหน่อยนะ
ครับแต่ก่อนไม่มีนะท่านก็
อืม
มันสิบกว่าปีแล้วนะคะ
สั่งเหมือนกันก็มาครับ
ครับอืมนะครับ
สิบกว่าปีแล้ว
เอ่อกรมทางก็มาทำให้
ตั้งแต่ปีสามเก้า อืม
แต่คุณพี่ทวีที่พามาได้บอกผมเมื่อก่อนนี่ทางแย่มากแล้วโอ้ยลงไปนะเดี๋ยวนี้ยังดีนะแน่นอะไรครับก็สะดวกขึ้นนะครับ
ครับมาแย่มากเลยครับ อ่า ต้องเดินกันมาตั้งเขื่อน
ครับ
รถจอดติดนู่นเหรออ่า
รถจอดยาวเป็นกิโลอย่าว่ากิโลเดียวเป็นกิโลแล้วครับ
ครับอ่า เออกรมชลประทานหัวหน้าท่านบอกว่าอู้เพชรเม็ดใหญ่มาหล่นใส่แล้วท่านบอกอย่างนั้น
อืม เพชรเม็ดใหญ่โอ้โหนี่ต้อง
อ่าท่านบอกว่านะ
<laughs> นี่ก็ต้อง
ต้องดูแลให้ดีเพชรเม็ดใหญ่มาหล่นใส่แล้วอ่าต้องดูแลให้ดี
รักษาดูแลให้ดีเลยนะครับนี่อนาคตนะครับอืม
ครับทีนี้โอ้โหมันยังไงล่ะ
ครับ
ทุกสารทิศมาหมดมา
ครับก็อยากให้เป็นอย่างนั้นตลอด
แค่แค่ที่เล่านี่ยังแค่ส่วนไม่ถึงเสี้ยวไม่ถึงพันไม่ถึง
อ่าครับ อ่า
อืม
ล้านเลยนะ
ใช่
ครับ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 
คะของหลวงปู่ที่เราท
นั่นแหละที่เรา
ี่เราได้สัมผัสนะ
ใช่เราสัมผัส
เยอะเยอะ
แค่เสี้ยวไม่ถึงเสี้ยวเลยนะคะที่สัมผัสกันมา
ครับ อ่านะครับ
อืม
ที่ที่วัดนี่นะครับ
ที่เล่ามาเนี่ยค่ะ
ที่วัดนี้
ครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่ทั้งห้ามากนะครับแหม
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ที่กรุณาให้รายละเอียดกับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ทีมงานนะครับ
ครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็คงจะต้องคอยดูแลคอยทำให้วัดซับน้อยนี่ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรือบารมีหลวงปู่อีกด้วยนะครับสาธุ
ครับผมครับผมสาธุสาธุสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จากเรื่องราวที่ถูกถักทอผ่านความทรงจำอันแจ่มชัดของทั้งห้าชีวิต เราได้เห็นภาพของหลวงปู่ในหลายมิติที่เรียบง่ายแต่งดงามยิ่งนัก เรื่องเล่าจากปากของเจ๊น้อยแห่งปักธงชัย และเจ๊แดงแม่ค้าผลไม้ รวมถึงความทรงจำของพี่สนองได้ฉายภาพอันน่าประทับใจที่น้อยคนนักจะได้เห็นภาพของพระอริยสงฆ์ในอริยบทสบายๆที่ได้เล่นว่าวอยู่กลางทุ่งกับหลวงปู่ และเสียงหัวเราะและรอยยิ้มในวันวานของพี่สนองขณะเล่ายังคงดังก้องอยู่ในใจของเรา มันคือบทพิสูจน์ว่าแม้จะอยู่ในเพศบรรพชิตหลวงปู่ก็ยังคงมีความสุขกับสิ่งรอบตัวอย่างเป็นธรรมชาติ และในขณะที่เรื่องเล่าของพี่อุ่นใจ ได้นำพาเราไปสู่ความอัศจรรย์ใจอันยากจะลืมเลือน ภาพของหลวงปู่ที่เดินทางเข้ากรุงเทพไปยังย่านบางบอน และเมื่อรถติดไฟแดงเป็นเวลานานจนผิดสังเกต ท่านกลับตัดสินใจลงจากรถกระโดดไปยืนครองจีวรใหม่กลางสี่แยกท่ามกลางสายตาของผู้คน เมื่อครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก้าวขึ้นรถ ประหนึ่งมีสัญญาณไฟจราจรพลันเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันที เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของปาฏิหาริย์แต่คือการแสดงให้เห็นถึงสภาวะจิตที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมท่านทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่เหมาะสมโดยไม่ยึดติดกับสถานที่หรือสายตาของใคร ในคลิปหน้าพระอาจารย์สงกรานต์ได้พาเราไปดูจุดที่หลวงปู่เคยก่อกองไฟในค่ำคืนที่เหน็บหนาวและพร้อมกับเล่าเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่ง ท่านชี้ไปยังจุดนั้นแล้วกล่าวว่าตรงนี้แหละที่หลวงปู่ยืนฉี่รดต้นเสาในขณะที่บนศาลานั้นยังมีผู้คนนั่งอยู่เป็นจำนวนมากแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วสวัสดีครับ